ผนึกสวรรค์ สยบมาร สะท้านเทพ ตอนนี้เมืองห้าวก็รอดจากการตามล่าของเหล่าศิษย์พี่ทั้งหลายแล้วนะ มาดูกันว่าสัตว์อสูรงูในตอนที่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ งั้นเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า นี่มันคือ ใกล้จะถึงเวลาที่ข้ารอคอยแล้วสินะ ข้าใช้เวลาสี่ปีในการขุดคุ้ยหาบันทึกโบราณ แล้วก็ใช้เวลามากกว่าสองปีในสำนักเอกเทวะแห่งนี้ เพื่อค้นคว้าหาเจ้าสิ่งนั้น สุดท้ายวันนี้ก็มาถึง มันควรอยู่ในรูปลักษณ์ของมังกรปีกพิรุณแบบนี้มาสองร้อยปีแล้ว เจ้าสัตว์อสูรปีศาจนั่น มาสถานที่นี้ก่อนที่มันจะตาย ศิษย์พี่พวกเราเตรียมการเรียบร้อยแล้ว สมาชิกทุกคนของศิษย์สายนอกมารวมตัวกันหมดแล้ว ยกเว้นอาจารย์ฉางกวาง เราไม่ทราบว่าจะเชิญอาจารย์ฉางกวางมาได้หรือเปล่า ไม่เป็นไร แค่อาจารย์ฉางกวาง เจ้างูเหมือนปีศาจนั่นก็จะลอกคราบเสร็จแล้ว ยามใดที่มันลอกคราบเสร็จ มันจะอ่อนแอเป็นที่สุด ถือว่าดียิ่งนักที่เราเตรียมการมานานแล้ว ข้าน้อยขอแสดงความยินดีล่วงหน้าที่ศิษย์พี่จะได้รับแก่นลมปราณของสัตว์อสูรตนนั้น แน่นอนว่าข้าไม่มีวันล้มเหลว ข้าสัมผัสได้ถึงพลังจากหยดเลือดของมัน นอกจากข้าไม่มีใครรู้แน่ว่าเจ้างูเหลืองปีศาจนั่นที่แท้จริงแล้วคือมังกรปีกพิรุณ พรุ่งนี้เช้าเราจะเคลื่อนพลไปที่ภูเขาดำไปเตรียมการซะ ณ ยอดเขาดำ ปลดเวทคุ้มกันออก ทุกคนไม่ต้องกังวลไป เราจะล่องูตัวนั้นออกมา ปีศาจงูเหลือมนี่กำลังอ่อนแอจากการลอกคราบ ฆ่ามัน ถึงขั้นห้าระดับรวบรวมปราณแล้ว เจ้างูเหลืองนี่มันตายแล้ว หวังเถินเฟยอยู่ที่นี่ เอ๊ะ นี่คือโอกาสหนึ่งเดียวของข้า เร็วเข้า ข้าต้องรีบแล้ว ข้าได้มันมาแล้ว หางของมันกลายเป็นสัตว์อสูรตัวใหม่เลยงั้นหรือ เจ้าสัตว์อสูรตัวนี้มันเป็นสัตว์อสูรชนิดไหนกัน ดี ถ้าเป็นสัตว์อสูรแล้วก็ แปลว่ามันย่อมต้องมีแก่นลมปราณ มันมีแก่นลมปราณจริงด้วย เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ ดูเหมือนว่าข้าจะโชคดีแล้ว ข้า ข้ารวยแล้ว ข้าไม่ควรจะอยู่ที่นี่นานเกินไป ข้าต้องรีบออกไปแล้ว กระบี่โบราณ มันต้องเป็นของข้า ก็จบกันแล้วครับสำหรับผนึกสวรรค์สยบมารสถานเทพ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะเป็นช่วงที่อธิบายเสริมเติมแต่งนะครับ ก็เผื่อคนงงกันตอนแรกนะครับ ที่เลือดหยดลงมานั่นก็คือเลือดของมังกรพิรุณ ซึ่งเขาบินผ่านมาแล้วก็ไปหยดใส่หวังเถินเฟย เลยทำให้มันมีพลังมากนะครับ แล้วก็สามารถค้นหาว่าสัตว์ตัวนั้นน่ะอยู่ตรงไหนได้ หวังเถินเฟยมันเลยรู้ครับ แล้วก็ที่มันมีรูปร่างเป็นงูก็เพราะว่ามันงอกหาง หางมันมีพลังมากนะครับ ก็เลยงอกมาเป็นงูเพื่อปกป้องมัน เอ่อ ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะ อ๋อ คลิปนี้ก็สั้นอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงเร็วกว่านี้นะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย